พัดลมหมุนช้า ลมไม่แรง แล้วก็จะมีเสียงดังอือที่มอเตอร์ ท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาผมทำวิดีโอที่เกี่ยวกับการซ่อมพัดลมไปแล้วหลายตอน แต่ละตอนล้วนแล้วแต่มีสาเหตุ มีอาการเสีย มีวิธีการซ่อมที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับอาการแบบนี้สาเหตุเกิดจากอะไรวิธีการซ่อมเป็นแบบไหน เชิญชมในวิดีโอนี้ครับและในตอนท้ายของวิดีโอ เรามาหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับตามที่ท่านผู้ชมเคยถามผมในช่องคอมเมนต์ว่า ถ้าเราไม่มีอะไหล่ตัว capacitor ตรงตามเบอร์ เดิมที่อยู่ในพัดลมแต่เรามีเบอร์ทดแทนเบอร์ใกล้เคียงสามารถใช้แทนกันได้ไหมไปหาคำตอบพร้อมๆกันในวิดีโอนี้ครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรต่อจากนี้ ต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ ผมถอดปลั๊กแล้วลำดับต่อไปผมจะเปิดดู เพลา เปิดดูว่าเพลาฝืดหรือเปล่านะครับ เวลาถอดนั้นให้ดูทิศทางที่ลูกศรนะครับเพราะว่ามันจะตรงกันข้ามกับ เกลียวของน็อตทั่วไปนะครับก็คือหมุนขวาเนี่ยคือถอด ตอนนี้ผมเอามือหมุนดูนะครับว่าเพลา ฝืดหรือเปล่านะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยที่หมุนดูไม่ฝืดคือถ้าฝืดเนี่ย มันจะหยุดเร็วมากพอเราปล่อยมือมันจะหยุดนะครับอันนี้คือ เพลาไม่ฝืด เพลา ลื่นปกตินะครับ ผมจะถอดดูฝาข้างหลัง ตรงนี้นะครับจะมีตัว capacitor อยู่นะครับ ห้ามเอามือไปโดน ที่ ขั้วไฟนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีไฟที่ค้างอยู่ในตัว capacitor นะครับ เราจะต้องทำการช็อตขั้วก่อนนะครับโดยการเอาไขควงแต่ห้าม จับส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ จับส่วนที่เป็นพลาสติกแล้วไปแตะนะครับ นี่เพื่อเป็นการคลายประจุก็คือช็อต2ขั้วนี้เข้าด้วยกัน ผมจะทำการวัดค่าว่าตัว capacitor นี้ มันเสื่อมหรือเปล่า ผมบัดกรีสายออก1เส้นนะครับเพราะว่าถ้าเราวัดค่าโดยที่สายไฟยังต่อ อยู่กับขดลวดภายในเนี่ยค่าตัวนี้มันจะผิดเพี้ยนนะครับ อ่านได้ 233.9 233 234 นาโนฟารัด ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ capacitor ตัวนี้เสีย capacitor ตัวนี้ระบุว่าเป็น 1.5 ไมโครฟารัด 400 โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมเจอว่ามีขายอยู่ ในเว็บไซต์ Lazada นะครับ 1.5 ไมโครฟารัด 400 โวลต์นะครับ ราคา 39 บาท เขียนว่าอะไหล่แท้ฮาตาริ อะไหล่พัดลม คาปาพัดลม 1.5 ไมโครฟารัดฮาตาริ 39 บาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสั่งซื้อตัวนี้ครับ ราคาของตัว capacitor พวกนี้ไม่แพงครับตัวละ 30 กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมจึงสั่งมาหลายค่า หลายขนาดความจุเพื่อที่จะเอาไว้ spare ที่บ้านเผื่อที่เวลาพัดลมตัวอื่น เสียขึ้นมาอีกจะได้ไม่ต้อง สั่งกันอีกนะครับผมสั่งมาตั้งแต่ 1.8 ไมโครฟารัด 1 ไมโครฟารัด 2 ไมโครฟารัด 1.5 ไมโครฟารัด มิเตอร์อ่านได้ 1.505 ไมโครฟารัดทีนี้มาดูตัวนี้ที่เสียนะครับอันนี้คือตัวเก่านะครับ เห็นไหมครับว่าค่ามันจะขึ้นมั่วมากมันขึ้น แล้วก็ไม่นิ่งด้วย 1.8 มั่ง 2 1.190 200 คือหน่วยเป็นนาโนฟารัดเป็นเพราะว่ามันเสียนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราหาค่าของ ไมโครฟารัดที่ไม่ตรงกับตัวที่ระบุแต่มีค่าใกล้เคียงจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวที่มี ค่าน้อยนะครับตัวนี้ ก็คือ1ไมโครฟารัด capacitor พวกนี้ เราต่อสายขั้วไหนก็ได้นะครับต่อ สลับสายก็ได้ไม่เป็นไรมันไม่มีขั้วหมายความว่าไม่ได้ระบุขั้ว ต่อเข้าไปแล้วนะครับอันนี้คือ1ไมโครฟารัดนะครับเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กและเปิดดูว่าพัดลมหมุนอย่างไร ที่1ไมโครฟารัดนั้นพัดลมหมุนดีกว่าเมื่อสักครู่นี้มากเลยนะครับ ต่อไปผมจะทดลองเปลี่ยนเป็นเบอร์ที่มี ความจุสูงกว่า ตัวนี้เป็นค่า 1.8 นะครับ ผมเปิดสวิตช์ โอ้ นี่เบอร์ 1นะครับ ผมเปิดเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เดี๋ยวกลับไปที่เบอร์ 1แรงมากครับ ผมปิดก่อน พบว่าเบอร์ 1.8 ไมโครฟารัดทำให้พัดลมนั้นหมุนแรงมากขึ้นกว่าปกติครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับเป็นค่ามาตรฐานก็คือ 1.5 ไมโครฟารัด เบอร์ 2 เบอร์ 3 ตอนนี้ก็กลับมาแรง เหมือนเดิมแล้วครับ จากการเปลี่ยน capacitor ท่านผู้ชมครับผมได้นำเอา capacitor ที่เป็นค่าใกล้เคียงที่ไม่ตรงตามมาตรฐานเปลี่ยนใส่ไปในพัดลมดู พบว่า capacitor ที่มีค่าน้อยจะทำให้พัดลมหมุนช้าลง capacitor ที่มีค่าสูง จะทำให้พัดลมหมุนเร็วขึ้น ซึ่งจะเป็นการตอบคำถามท่านผู้ชมที่ถามผมมาว่าเราสามารถใช้ Capacitor ค่าใกล้เคียงมาแทนได้หรือไม่คำตอบคือแทนได้แต่ให้เลือกค่าน้อยกว่าค่ามาตรฐานนะครับอย่าเลือกสูงกว่าเพราะว่าสูงกว่าพัดลมหมุนเร็วก็จริงแต่จะทำให้มอเตอร์อาจจะเสียหายเพราะว่ามันร้อนจัดนั่นเองนะครับในวิดีโอนี้ผมตรวจเช็ค ค่า capacitor ด้วยมิเตอร์นะครับว่าดีหรือเสีย แต่ ท่านผู้ชมก็สามารถซ่อมพัดลมแบบนี้ได้โดยไม่ต้องไปซื้อมิเตอร์ตัวละเป็นพันเอามาวัดนะครับแต่เราจะต้องวิเคราะห์หา สาเหตุเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อันดับแรกถ้าหากพบว่า พัดลมไม่หมุนเลย ปัญหาอยู่ที่ ระบบไฟที่เข้าไปและอาจจะอยู่ที่มอเตอร์ระบบไฟที่เข้าไปสวิตช์อาจจะมีมดเข้าไปอาศัยอยู่นะครับเวลาเราเปิดเนี่ยหน้า contact ก็จะไปสัมผัสตัวมดแทนที่จะไปสัมผัสโลหะด้วยกันนะครับไฟก็ไม่เข้าประการต่อมาก็คือเป็นที่ตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์อาจจะเป็นไปได้มอเตอร์ร้อนจนสายภายในขาดแต่ว่ามันมีอุปกรณ์ช่วยอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่า thermofuse อาจจะเป็นไปได้ว่า thermofuse ขาดไปแล้วนะครับก็เปลี่ยน thermofuse แต่ว่าหาก่อนว่าทำไมมอเตอร์ถึงร้อนจัดอาจจะเป็นไปได้ว่าเพลาฝืดนะครับ ประการต่อมาถ้าหากว่าพัดลมหมุนแต่หมุนช้าให้ดูที่2อย่างนะครับอย่างแรกเลยเช็คว่าเพลาฝืดหรือไม่ถ้าเพลาฝืดอาจจะเกิดจากสารหล่อลื่นที่หมดสภาพไป ท่านผู้ชมใช้สเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์หรือว่าน้ำมันก็ได้นะครับหยอดไปตรงข้างหน้านะครับแล้วก็หมุนไปหลายๆรอบ นะครับไม่นานเพลาก็จะ ลื่นขึ้นนะครับก็สามารถกลับมาใช้งานได้แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับเพลาคือเพลาลื่นดีอยู่แล้วเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นที่ capacitor นะครับก็ไปซื้อเบอร์ที่ตรงกันมาเปลี่ยนได้เลยนะครับเวลาผมบอกเบอร์ตรงกันเนี่ยเช่น 1.5 ไมโครฟารัดก็เอา 1.5 ไมโครฟารัดและเอาโวลต์ด้วยนะครับโวลต์ 400 โวลต์ 350 แล้วแต่ของท่านสเปคอะไรแต่ โวลต์เนี่ยถ้าไม่มี ที่เท่ากันนะครับให้เลือกสูงกว่าอย่าเลือกน้อยกว่านะครับเพราะว่า เราใช้ไฟ 220 โวลต์ก็จริงนะครับแต่ว่าค่า peak ของมันก็คือ 120 โวลต์คูณด้วย square root 2ก็จะกลายเป็น 300 โวลต์นะครับเขาจึงให้ capacitor มากกว่า 300 โวลต์ก็คือ เช่น 350 หรือ 400 นะครับแต่ท่านหาไม่ได้ก็ให้เอาค่าใกล้เคียงแต่ใกล้เคียงที่สูงกว่านะครับเพราะว่ามันจะทำให้เป็นการ save เป็นการป้องกันการเสียหายเนื่องจากโวลต์เกินนะครับหวังว่าวิดีโอนี้คงจะทำให้ท่านผู้ชมมีความรู้มีความเข้าใจในการซ่อมพัดลมได้บ้างนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ